ไข่เจียวหมูสับครับโอ้ อร่อยอร่อยครับ น้องปื้มได้อะไรทานวันนี้น้องปื้ม ตอนนี้กำลัง ไม่รู้ ใครได้ดู ข่าวเหมือนผมไหมคือ นะ ทุกคนเห็นไหมหัวข้อที่ผมขึ้น888186อ่ะ หวยลาวงวดนี้ล่าสุดเลยนะ มันออก86 2ตัว ผมซื้อ68นะ2งวดแล้ว งวดก่อนนายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ งวดที่แล้วอ่ะ ออก32ผมก็ซื้อ23ไม่กลับแล้วงวดนี้ก็ซื้อ68มันก็ออก86นะ ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดปีแล้วไม่ใช่อะไรหรอกใกล้แล้ว พรุ่งนี้ก็หวยออกด้วยนะ ใครมีเลขเด็ดเลขอะไรมาพูดคุยกันนะบางทีเราชอบใครมีดวงใครมีเรียกว่าอะไรใครมีโชคอาจจะถูกอาจจะชอบอาจจะไปซื้อก็ได้ ขอบคุณมากนะครับนายครับทานข้าวหรือยังครับวันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ได้มาทักทายกันนะครับสวัสดีครับผม ทาน ผักขาหมู คุณรัตนพรก็ทักทายสวัสดีน้องปื้มนะครับน้องปื้มก็ส่งหัวใจตาโตมา ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับสบายดีครับ วันนี้จะเปิดเอาร้องเพลงอะไรดีนะไม่ร้องเพลงนานแล้วครับทุกคน เอาเพลงนี้แล้วกันครับ รักคนโทรมาครับ รักทุกคนที่เข้ามาจังเลยครับ รักคนโทรมาจังเลยครับของพี่พีนะฮะพี่เสดิร์ด ขอบคุณนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับมาทักทายกันครับ รักคนโทรมาจังเลย